การ์ดเวทมนต์กับดักที่เป็นโซนพื้นที่อาณาเขตอย่างนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้ก็อยู่กับการทำคลิป keyword เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมเอาการ์ด 18 ใบครับผมที่ท่านผู้ชม request มาท่านหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากเลยนะ เป็นการ์ดที่มี keyword คำว่าโซนนั่นเองนะครับโซนคืออะไรโซนก็คือเป็นแบบพื้นที่เป็นอาณาเขตอะไรพวกนี้เป็นแบบว่าคล้ายๆพวกเขตอาคมคล้ายๆพวกเขตนู่นเขตนี่อะไรอย่างนี้เหมือนกันนะครับผมซึ่งผมเสริมให้คำหนึ่งนะครับคือเหมือนกับว่าจะสามารถรวมๆกับคำว่า area ได้ area ก็คือจะเป็น feeling ประมาณว่าพื้นที่อะไรพวกนี้เหมือนกัน ซึ่งให้หลักๆก็เป็นโซนกับ area ละกันนะครับในคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าคัดด้วยมาตรฐานนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็จะได้การ์ดมาทั้งหมด 18 ใบนะครับไป search มาเป็นแบบว่า area โซนแล้วก็พวกอาณาเขตอะไรพวกนี้ search เป็นคันจิภาษาญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับก็มี 18 ใบนี้โดยที่ว่าอ้างอิงคำเดิมครับผมไม่ได้พูดถึงโซนที่เป็นแบบว่าของซีรีส์นู้นซีรีส์นี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใช้กับการ์ดติดชื่อนู้นติดชื่อนี้ได้ เราจะไม่เอาใส่เข้ามา ซึ่งพอบอกว่าเป็นการ์ดโซนการ์ดพื้นที่นู้นพื้นที่นี้นะครับผมลงท้ายด้วยโซนขึ้นต้นด้วยโซนอย่างนี้ท่านผู้ชมจะนึกถึงการ์ดใบไหนกันบ้างลองจินตนาการกันเล่นๆนะครับผมไม่เอา friend zone นะครับผม friend zone เนี่ยเราก็เล่นกันเป็นระยะระยะแล้วนะครับแต่คลิปนี้เราจะไม่พูดถึง friend zone นะครับบอกว่าจะไม่พูดถึงพูดไปแล้ว3รอบนะครับ friend zone นะโอเคนะถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าสู่โซนของจริงของจังของเรากันดีกว่าครับเริ่มที่ใบแรกเลยนะครับใบนี้มีชื่อว่าไตรไวโซนครับผมไตรไวโซนเป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับซึ่งการ์ดใบนี้เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้ว ให้เราเลือกมอนสเตอร์ธรรมดา 3 ตัวที่มีเลเวล 2 หรือต่ำกว่าจากในสุสานของเราเอามอนสเตอร์เหล่านั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้นะครับซึ่งมอนสเตอร์ธรรมดาเลเวล 3 ที่มีเลเวล 2 หรือต่ำกว่านะครับก็มีหลากหลายมากๆนะครับแต่ว่าถ้าดูจาก artwork ของการ์ดใบนี้แล้วเนี่ยมันก็เจาะจงไปเหมือนกับพวกแบบซีรีส์ไว้อะไรพวกนี้นะครับตอนทำซีรีส์ไว้ผมก็เคยพูดไปแล้วด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับการ์ดใบนี้นะแต่การ์ดใบนี้มันก็ไม่ได้เจาะไปที่การ์ดติดชื่อไว้นู่นนี่นั่นไงก็เลยใส่เข้ามาคุยในคลิปนี้ได้นั่นเองเนาะการ์ดใบต่อไป Chaos Territory ครับผม Chaos Territory เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับโอ้โหอันนี้บอกได้เลยว่าเพลินนะคือแบบว่า Chaos Territory อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นอาณาเขตอะไรพวกนี้นู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นมันจะเขียนคำว่าเป็นแบบอาณาเขตแห่งความสับสนวุ่นวายอะไรแบบนั้นไปนะครับสมคำว่า Chaos เนาะส่วนถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็ Chaos Space เลยครับผม <laughs> มีความหลากหลายทางชื่อมากเลยนะอาจจะไม่ได้มีคำว่าโซนขนาดนั้นแต่ว่ามันมีความเป็นพื้นที่เป็นอาณาเขตนะครับก็เลยใส่เข้ามาการ์ดใบนี้นะครับมีอยู่2เอฟเฟกต์ครับผมโดยแต่ละเอฟเฟกต์นั้นเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยนะครับคือเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่เป็นตัวธาตุแสงหรือตัวธาตุมืดจากบนมือเนี่ย1ตัวส่งลงไปสุสานนะครับแล้วทีนี้เนี่ยให้เราเลือกมอนสเตอร์ที่มีธาตุคนละธาตุกับมอนสเตอร์ที่เราส่งลงสุสานไปเมื่อกี้นะครับโดยจำกัดเป็นธาตุแสงและธาตุมืดเท่านั้นครับผม เอามอนสเตอร์ตัวนั้นที่มีเลเวล4ถึงเลเวล8และเป็นตัวที่ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้นะ เอา 1 ตัวนั้นเนี่ยจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือนะครับ เอาง่ายๆก็คือว่าตอนใช้เอฟเฟกต์เปิดเนี่ย ถ้าเราทิ้งมอนสเตอร์ธาตุมืดเราก็เอามอนสเตอร์ธาตุแสง ถ้าเราทิ้งมอนสเตอร์ธาตุแสงเราก็เอามอนสเตอร์ธาตุมืดนั่นเองครับผม ส่วนเอฟเฟกต์ที่ 2 ของมันนะครับ ถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะ ให้เรา remove การ์ดใบนี้ออกจากเกมไปได้ครับ เมื่อเรา remove ออกจากเกมไปแล้วนะครับผม เราจะสามารถเอามอนสเตอร์ธาตุแสงหรือธาตุมืด 1 ตัวที่ถูก remove ออกจากเกมไปนะครับ โดยจะต้องเป็นมอนสเตอร์ที่มีคุณสมบัติว่าไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้นะ เอามอนสเตอร์ตัวนั้นไปไว้ใบใต้สุดของ deck หลังจากนั้นจั่วการ์ดจาก deck 1ใบครับ การ์ดใบต่อไป Psycho Field Zone ครับผม Psycho Field Zone เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดา การ์ดใบนี้นะครับเมื่อเราใช้งานมาเสร็จแล้วให้เราเลือกมอนสเตอร์ tuner ที่เป็นเผ่า Psychic 1ตัว แล้วก็เป็นมอนสเตอร์เผ่า Psychic ที่ไม่ใช่ tuner อีก 1 ตัว ถ้าเรามีมอนสเตอร์เหล่านั้นที่ถูกรีมูฟออกจากเกมไปอยู่ให้เราเอามอนสเตอร์ 2 ตัวนั้นกลับเข้ามาในสุสานของเรา แล้วทีนี้เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ synchro 1ตัวที่เป็นเผ่า Psychic ที่มีเลเวลเป็นผลรวมของมอนสเตอร์เหล่านั้น อัญเชิญแบบพิเศษจาก Extra Deck ลงมาในสภาพหงายหน้าตั้งป้องกันได้เลยครับ ถ้าตีความกันง่ายๆ ก็คือมันเหมือนเป็นการอัญเชิญ synchro จากการที่ว่าเอามอนสเตอร์ที่ถูกรีมูฟไปเข้าสุสานมาเนาะแล้วก็รวมเลเวลนะแล้วก็อัญเชิญ synchro ตามนั้นเลยครับผม การ์ดใบต่อไป Cybernetic Zone ครับผม Cybernetic Zone เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันนะครับ ซึ่งการ์ดใบนี้เมื่อเรามีการใช้งานแล้วนะครับ เลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่นเผ่าเครื่องจักรที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรา 1 ตัว เอามอนสเตอร์ตัวนั้น remove ออกจากเกมไปนะครับ แล้วมอนสเตอร์ตัวนั้นจะกลับมาบน field ของเราในช่วง end phase ครับ มอนสเตอร์ที่กลับมาในช่วง end phase นั้นนะครับผม พลังโจมตีของมันจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า และในช่วง Standby Phase turn หน้าของเรานั้นมอนสเตอร์ฟิวชั่นเผ่าเครื่องจักรที่ถูกใช้งานโดยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็จะต้องถูกทำลายไปครับ ซึ่งการ์ดนี้ไคเซอร์เรียลเคยใช้นะครับในอนิเมะเนาะก็คือรีมูฟออกไปแล้วก็กลับเข้ามาบน field อะไรเงี้ยแล้วก็พลังโจมตีก็เพิ่มขึ้น 2 เท่าจริงๆครับ แต่ว่าเสียดายเนาะเพิ่มแล้วก็ไม่ได้อยู่นานครับผม turn ต่อไปก็บึ้มแล้วการ์ดใบต่อไป Super Natural Danger Zone ครับผม Super Natural Danger Zone เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับการ์ดใบนี้ก็มีอยู่2เอฟเฟกโดยแต่ละเอฟเฟกนั้นเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับเอฟเฟกที่ 1 เลยก็คือถ้าหากว่ามีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษลงมาในสภาพหงายหน้านะครับเป็นการอัญเชิญมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ตัวมอนสเตอร์เอฟเฟกนะเราจะสามารถเลือกการ์ดบน field ของอีกฝ่ายได้ 1 ใบ แล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปได้ครับ ส่วนเอฟเฟกที่2นะครับคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บนโซนเวทกับดักถูกอีกฝ่ายหนึ่งทำลายลงสุสานไปเมื่อไหร่ เราจะสามารถเลือกการ์ดมอนสเตอร์1ตัวที่ไม่ใช่มอนสเตอร์เอฟเฟกนะเลือกจากบนมือจากใน deck หรือจากสุสานอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับการ์ดใบต่อไปอาณาเขตป้องกันเวทมนต์อย่างสมบูรณ์ครับอาณาเขตป้องกันเวทมนต์อย่างสมบูรณ์เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันนะครับซึ่งการ์ดใบนี้เมื่อเราเปิดหงายใช้งานมันอยู่บน field นะมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่มอนสเตอร์เอฟเฟกทุกตัวที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราจะไม่รับผลจากพวกการ์ดเวทมนต์ใดๆเลย การ์ดใบต่อไป Advanced Zone ครับผม Advanced Zone เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับซึ่งการ์ดใบนี้นะ turn ละครั้งถ้าหากว่าเรามีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบ Advanced ลงมาได้สำเร็จปุ๊บเนี่ยช่วง End Phase ของ turn นั้นนะครับผมเรามีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบ Advanced ใช่ไหมแล้วเรา Release มอนสเตอร์ไปกี่ตัวเนี่ยเราจะสามารถใช้งานเอฟเฟกดังนี้ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเรา Release 1ตัวเพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์อาจจะเป็นเลเวล5เลเวล6ใช่ไหมให้เราเลือกการ์ดที่เซตอยู่บน field ของอีกฝ่าย1ใบแล้วก็ทำลายทิ้งไปได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ 2 ตัวขึ้นไปนะครับเอฟเฟกก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นว่าจั่วการ์ดจาก deck 1ใบครับผมและพิเศษไปเลยถ้าใช้ 3 ตัวขึ้นไปนะครับเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่ในสุสานของเรา 1 ตัวเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับเอาง่ายๆเลยนะสมมุติเราใช้อัญเชิญ 3 เทพมายาใช่ไหมที่มันต้องใช้เครื่องสังเวย3ตัวอย่างเงี้ยเราก็สามารถได้รับเอฟเฟกต์แบบโคตรๆดีเลยนะครับนั่นก็คือทำลายการ์ดที่เซตอยู่บน field ของอีกฝ่ายก็ได้แถมยังได้จั่วการ์ด1ใบพร้อมกับเอามอนสเตอร์ในสุสานกลับขึ้นมาบนมือด้วยครับผมการ์ดใบต่อไป Level Limit Area B ครับผม Level Limit Area B เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับการ์ดใบนี้เอฟเฟกของมันก็คือมอนสเตอร์ที่มีเลเวล4ขึ้นไปจะต้องอยู่ในสภาพตั้งป้องกันครับอันนี้ก็คือจะเป็นพื้นที่ที่น่าหงุดหงิดนะครับผมเคยเจอมาครับโอ้โหโคตรรำคาญไอ้การ์ดใบนี้นะแน่นอนนะครับผมมันมี Area B เดี๋ยวมันจะมี Area A อยู่ใน part ของการ์ดกับดักด้วยนะครับผมแต่ก่อนนั้นเราต้องเคลียร์การ์ดเวทมนต์กันให้หมดก่อนนะการ์ดเวทมนต์ใบต่อไปนะครับการ์ดใบนี้มีชื่อว่า Dark Zone ครับผม Dark Zone เป็นการ์ดเวทมนต์ field นะครับผมการ์ดใบนี้เนี่ยง่ายๆเลยนะเมื่อมันหงายหน้าอยู่บน field นะครับมอนสเตอร์ธาตุมืดที่หงายหน้าอยู่บน field ทั้งหมดพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 500 พลังป้องกันลดลง 400 ครับการ์ดใบต่อไป Echo the Zone ครับผม Echo the Zone เป็นการ์ดเวทมนต์ field เหมือนกันนะครับการ์ดใบนี้เหมือนจะโผล่มาในของภาค Yu-Gi-Oh! 5D เนาะที่น้องเชอรี่เขาใช้ในการ duel กับอากิแล้วก็โครอะไรก็ว่ากันไปนะเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มีอยู่ 2 อย่างนะครับเอฟเฟกที่ 1 เลยสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนั่นก็คือ ถ้าหากว่าผู้เล่นใน turn นั้นนะครับสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติอัญเชิญ reverse หรืออัญเชิญแบบพิเศษได้สำเร็จปุ๊บมอนสเตอร์ตัวนั้นจะต้องถูกทำลาย และผู้ที่ควบคุมการ์ดใบนั้นจะถูกอัญเชิญ Mask Token ลงมาบน field ของเขานะครับผมซึ่ง Mask Token ตัวนั้นจะเป็นมอนสเตอร์เผ่าจอมเวทธาตุมืดเลเวล1พลังโจมตีป้องกันไม่ระบุครับ Mask Token นั้นจะถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field 1ตัว แล้วก็พลังโจมตีของการ์ดใบนั้นนะครับก็จะเท่ากับมอนสเตอร์ที่เราอัญเชิญมาแล้วก็ถูกทำลายไปครับผมสมมติว่าอัญเชิญ Blue Eye ลงมาอย่างนี้ใช่ไหม Blue Eye ก็บึ้มนะครับแล้วก็ Mask Token ที่มีพลังโจมตี 3,000 ป้องกัน 2,500 ก็จะโผล่ขึ้นมานั่นเองครับส่วนอีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับคือการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บน field นะถ้ามันต้องออกจาก field ไปเมื่อไหร่ Mask Token ทั้งหมดก็จะต้องถูกทำลายไปครับการ์ดใบต่อไป Chaos Zone ครับผม Chaos Zone เป็นการ์ดเวทมนต์ field นะครับเมื่อกี้มี Chaos Space แล้วใช่ไหมคราวนี้เป็น Chaos Zone นะครับเป็นแบบว่าโซนที่มันกว้างขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นเวทมนต์ field กันเลยทีเดียวนะเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มีอยู่ 3 อย่างนะครับเอฟเฟกที่ 1 เลยคือทุกครั้งที่มีมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ถูก remove ออกจากเกมไปนะครับการ์ดที่ถูก remove เหล่านั้นเนี่ยมีกี่ใบก็ให้เราวาง Chaos Counter 1 เม็ดลงต่อการ์ด 1 ใบที่ถูก remove ออกจากเกมไปนะครับส่วนเอฟเฟกที่ 2 ก็คือ turn ละครั้งถ้าการ์ดใบนี้เนี่ยมี Chaos Counter วางอยู่ 4 เม็ดขึ้นไปเมื่อไหร่ปุ๊บเราสามารถถอด Chaos Counter นั้นออกไปได้นะครับซึ่งเราถอดไปเท่าไหร่ปุ๊บเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ที่ถูก remove ออกจากเกมไปเป็นตัวของเราหรือตัวของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะครับเลือกมาเลยแล้วก็ ต้องเป็นตัวที่มีเลเวลเท่ากับจำนวน Chaos Counter ที่เราถอดออกไปเมื่อกี้นะครับผมเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ของเราได้เนาะสมมติว่ามีมอนสเตอร์แบบเลเวล8อย่างนี้ถูกรีมูฟออกจากเกมอยู่ เราก็สามารถที่จะถอด Chaos Counter 8 เม็ดเพื่อที่จะอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นลงมาได้ครับส่วนเอฟเฟกที่3นะครับคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้เนี่ยโดนเอฟเฟกของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่ปุ๊บให้เราเลือกมอนสเตอร์ธาตุแสงหรือธาตุมืด 1 ตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือ โดยมอนสเตอร์ธาตุมืดหรือธาตุแสงตัวนั้นจะต้องเป็นมอนสเตอร์ที่มีเลเวลเท่ากับหรือน้อยกว่าจำนวนของ Chaos Counter ที่วางอยู่บน field ณก่อนที่มันจะถูกส่งลงไปสุสานครับการ์ดใบต่อไป Defense Zone ครับผม Defense Zone เป็นการ์ดเวทมนต์ field นะครับซึ่งการ์ดใบนี้เนี่ย เมื่อมันหงายหน้าใช้งานอยู่นะครับผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะสามารถใช้งานเอฟเฟกดังนี้ได้นะครับผมนั่นก็คือถ้าหากว่าที่ main monster zone ของตัวเองเนี่ยถ้ามีมอนสเตอร์อยู่ใช่ไหมครับมันจะไม่ตกเป็นเป้าของเอฟเฟกเวทมนต์กับดักที่อยู่ในแนวคอลัมน์เดียวกับการ์ดใบนั้นครับผมนอกจากไม่ตกเป็นเป้าแล้วนะครับผมมันก็จะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็น Defense Zone ที่มีประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะครับผมถ้าเกิดว่าเราใช้แล้วอีกฝ่ายหนึ่งได้เปรียบก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะการ์ดใบต่อไป Area ยิงหินครับผม Area ยิงหินเป็นการ์ดเวทมนต์ field นะครับถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็จะเป็น Catapult Zone นะครับผมคือแบบว่าดูภาพแล้วก็รู้เลยนะว่ามันใช้เพื่ออะไรนะครับการ์ดเวทมนต์ field ใบนี้นะครับตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน field zone มอนสเตอร์ของเรานะครับถ้าเกิดว่ามันจะถูกทำลายจากการต่อสู้เมื่อไหร่เราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่เป็นธาตุหิน 1 ตัวจากใน deck ส่งลงไปสุสานแทนได้นะครับซึ่งเอฟเฟกนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับก็เป็นการปกป้องมอนสเตอร์บน field ของเราได้นะครับเหมาะกับการเอาไปใช้กับพวกแบบ deck ที่ใช้มอนสเตอร์หินเป็นหลักนั่นเองนะครับต่อไปก็จะเป็นการ์ดกับดักกันบ้างแล้วนะครับผมการ์ดกับดักมีอยู่ 5 ใบนะครับผมการ์ดใบแรกเลยคือ Non-Aggression Area ครับผม Non-Aggression Area เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับการ์ดใบนี้สามารถใช้งานได้ตอน Standby Phase ของเราครับนั่นก็คือทิ้งการ์ดจากบนมือไป 1 ใบ แล้วก็ใน turn หน้าอีกฝ่ายจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติ หรืออัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษและไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษได้ครับการ์ดใบต่อไป Pendulum Area ครับผม Pendulum Area การ์ดกับดักใบนี้ใช้งานได้ตอนที่บน field ของเรามีเฉพาะมอนสเตอร์ที่เป็นตัว Pendulum เท่านั้น และทีนี้ให้เราเลือกการ์ดที่อยู่บน Pendulum Zone 2 ใบของเราทำลายการ์ด2ใบนั้นทิ้งไปนะครับแล้วก็ใน turn นั้นผู้เล่นทั้ง 2 ฝ่ายจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษใดๆได้ ยกเว้นการอัญเชิญ Pendulum เท่านั้นครับการ์ดใบต่อไป Non Fusion Area ครับผม Non Fusion Area เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับการ์ดกับดักใบนี้ดูชื่อแล้วก็ไม่น่าครบแล้วนะครับเอฟเฟกของมันก็อย่างที่ทุกคนน่าจะคาดเดากันออกนะครับนั่นก็คือผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบฟิวชั่นได้ครับใช้คำว่าทั้งสองฝ่ายเลยนะทั้งเราแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเลยนะถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ได้มีมอนสเตอร์ฟิวชั่นอยู่แล้วแล้วก็พอจะเดาทางได้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งน่าจะเล่นฟิวชั่นเยอะอย่างเงี้ยการ์ดใบนี้ก็จะมีประโยชน์ทันทีนะครับบอกได้เลยว่ายูกิจูไดและไคเซอร์เรียวไม่ถูกใจสิ่งนี้แน่นอนการ์ดใบต่อไป Safe Zone ครับผม Safe Zone เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับ การ์ดกับดักใบนี้เมื่อเปิดใช้งานแล้วเลือกมอนสเตอร์1ตัวที่หงายหน้าตั้งโจมตีอยู่บน field ตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บนโซนเวทกับดักนะครับมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ตัวนั้นนะครับจะไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งนอกจากนั้นแล้วจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้และไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดด้วยครับแต่ข้อเสียคือว่ามอนสเตอร์ตัวนั้นจะไม่สามารถโจมตีใส่ผู้เล่นโดยตรงได้นะครับผมเวลาที่การ์ดใบนี้ต้องออกจาก field ไปเมื่อไหร่ให้เราทำลายมอนสเตอร์ที่เราเลือกตัวนั้นทิ้งไปด้วยครับและแน่นอนว่าถ้ามอนสเตอร์ที่เราเลือกผูกติดอยู่กับการ์ด Safe Zone ใบนี้นะถ้ามันถูกทำลายไปปุ๊บการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บน field ก็จะต้องถูกทำลายไปด้วยนั่นเองครับการ์ดใบต่อไปใบสุดท้ายแล้วนะครับ Level Limit Area A ครับผม Level Limit Area A เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับก็คล้ายๆกับตัว Area B เมื่อกี้นะครับแต่ว่า Level Limit ของอันนี้นะเมื่อเรามีการเปิดใช้งานมันเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องอยู่บน field ปุ๊บนะครับมอนสเตอร์บน field ที่มีเลเวล3หรือต่ำกว่าที่หงายหน้าอยู่บน field นะจะต้องถูกเปลี่ยนสภาพเป็นสภาพตั้งโจมตีครับผมมันคือการ์ดแบบผนึกการป้องกันดีๆนี่เองนะโดยเฉพาะอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์กระจอกกระจอกอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้งานการ์ดใบนี้เพื่อให้โจมตีใส่มอนสเตอร์ตั้งโจมตีของอีกฝ่ายเพื่อสร้างความเสียหายได้นั่นเองครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็น 18 การ์ดที่เป็นโซนหรือ Area นะครับถือว่าคือตอนแรกที่ดูข้อมูลไปแล้วก็ get เลยนะครับว่าทำไมมันถึงต้องมีพวกแบบเป็นการ์ดเวทมนต์ field เป็นหลักเนาะคือแบบมันก็เหมือนกับเป็นอาณาเขตเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่อะไรเงี้ยมันก็ควรแล้วที่จะเป็นมอนสเตอร์โซนซะเยอะนะครับแล้วก็จะเป็นเวทมนต์กับดักอย่างเงี้ยการ์ดเวทมนต์กับดักต่อเนื่องก็เยอะเหมือนกันนะครับคือภาพอ่ะมันเหมือนกับว่าเราเปิดใช้งานเสร็จแล้วมันจะมีพลังงานอะไรบางอย่างสร้างเป็นอาณาเขตเป็นเขตอาคมอย่างเงี้ยมันก็เลยดูต้องมีความต่อเนื่องกันในหลายๆใบนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการ์ดเหล่านี้นะครับผมหรือนึกการ์ดโซนอื่นโซนนู้นโซนนี้ได้อีกนะครับก็มาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้โดยที่ว่าเป็นการ์ดทางการแล้วก็เป็นการ์ดที่ไม่ได้ขึ้นตรงกับซีรีส์ใดซีรีส์หนึ่งนั่นเองนะส่วนการ์ดที่อยู่ในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงหรือใครเคยใส่การ์ดใบไหนเข้าไปใน deck ไหนอะไรเงี้ยก็สามารถมาแนะนำกันได้นะครับว่าการ์ดใบนี้ใส่ไปใน deck นั้นน่าจะดีน่านู่นนี่นั่นนะครับผมโอเคตรงนี้ก็รอคอมเมนต์ท่านผู้ชมนะในส่วนของคลิปนี้ถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ